สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คันนี้เข้ามา service ใหญ่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเปิดฝาครอบวาล์วออกมานะครับทำความสะอาด ฝาครอบวาล์วทำความสะอาด เรือนลิ้นเร่งนะครับ สังเกตได้ว่าเรือนลิ้นเร่งนี่จะมีเขม่าดำๆติดอยู่เยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่ารถ อยู่ในตลาดหลายปีแล้วนะครับ ใช้งานมาบางทีขาดช่วงในการดูแลรักษานะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบเรือนลิ้นเร่งเราก็จะแกะออกมาล้างจนหมดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็มาถึงการ เช็คระยะห่างวาล์วครับ เราก็จะทำการสอด feeler gauge เข้าไปนะครับ พอเราได้ระยะห่างวาล์วออกมาแล้ว เราก็จะทำการถอดประกับแคมออกมานะครับ เพื่อเปลี่ยนชิมวาล์ว เพื่อให้ได้ระยะห่างวาล์วตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนดมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เนี่ยรถอยู่ในตลาดหลายปีครับ บางทีมือสอง มือสาม มือสี่ ซื้อมา ก็เอามาดูแลได้นะครับ เอามาเช็ค เอามาตรวจสภาพให้มันพร้อมใช้งานต่อไปครับ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับ นี่พอประกอบกลับเข้าไปแล้วเราก็จะเช็คระยะห่างวาล์วอีกครั้งนะครับ เช็คทุกตัวครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนอุปกรณ์สิ้นเปลืองที่อยู่บนฝานะครับ ยางรองฝาครอบวาล์ว เนี่ยครับ ใส่ของใหม่เข้าไปครับ ยางรองน็อตฝาครอบวาล์วครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่มเติมครับ มีอาการรั่วซึมบริเวณเทอร์โมสตัทนะครับ เนี่ยครับ ยางแข็งหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนของใหม่เข้าไปครับ ใส่หัวเทียน คราวนี้มีล้างอ่างน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ สมควรจะล้างนะครับสำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ เพื่อเป็นการดูสภาพของเครื่องด้วยนะครับ เบื้องต้นได้นะครับ ถ้าอ่างน้ำมันเครื่องสกปรกมากๆ มีเศษเยอะๆนี่ ก็ต้องทำการเปลี่ยนไม้ติมด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับ ใส่กรองอากาศใหม่เข้าไป ประกอบเรือนลิ้นเร่ง เติมน้ำยาหล่อเย็นครับ เติมน้ำมันเครื่องครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ